สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกครั้งในช่วงทไวไลท์หรือย่ำค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม กับผมดลคนเล่าเรื่องนะฮะ นานๆจะแนะนำชื่อกันทีทั้งนี้ก็เพราะว่ามีพี่น้องบางท่านถามว่าผมชื่อดลหรือชื่อดอนกันแน่นะครับ ตกลงชื่อดลนะครับพี่น้องจะเรียกปู่เรียกตาเรียกลุงเรียกน้าหรือว่าเรียกพี่โดยจะติดคำว่าไอ้ไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะฮะทั้งนี้ก็สุดแต่ใจของทุกท่านเพราะว่าในทุกวันนี้ก็ยังมี เอฟ ซี ที่เรียกผมว่าโยมไปด้วยเช่นกันนะฮะ กราบนมัสการหลวงพี่จากพื้นที่นครสวรรค์นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปดูแนวโน้มอากาศในช่วงเจ็ดวันนะครับพี่น้องเจ็ดวันข้างหน้าหรือโค้งสุดท้ายของเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงที่ระบบลมหลักของไทยกำลังปรับทิศนะฮะกลับแนวนะและจะส่งผลให้ประเทศไทยกลับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวนะครับ อุณหภูมิกลางวันจะสูงขึ้นแต่ระดับร้อนจัดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะฮะและก็บางส่วนของภาคอีสานที่อาจจะเห็นตัวเลขเกิน สี่สิบ องศาในหลายพื้นที่ แต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับจะต้องระวังครับพี่น้องเพราะลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น จากการดันลงมาของมวลอากาศเย็นนะฮะเป็นเหตุให้เกิดพายุ ฤดูร้อนได้ในหลายพื้นที่นะครับพร้อมลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกในบางจุด รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ โดยเราจะเริ่มใช้แบบจำลองความกดอากาศเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลเป็นแนวทางวิเคราะห์อากาศเช่นเคยนะครับพี่น้อง รันในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม มองภาพรวมคร่าวๆนะครับพี่น้องมองภาพรวมคร่าวๆกันก่อนจากต้นไปจนสุดปลายทางนะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่าการค่อยๆเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศในแต่ละวันนั้นราวกับธรรมชาติกำลังเล่าเรื่องให้เราฟังกันเลยนะครับ เริ่มต้นในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะ ช่วงเช้าสายอากาศจะยังคงอยู่ในโหมดเย็นสบายนิดๆนะครับพี่น้อง ทางพื้นที่ทางเหนือและอีสานตอนบนนะฮะหลายพื้นที่เพราะว่ายังมีความกดอากาศสูงระดับ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับแผ่ตัวปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ ปกคลุมในทุกภาคด้วยนะครับถ้าดูสีบนแผนที่อากาศก็จะเห็นโทนสีขาวออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็ยังคงบ่งบอกถึงความนิ่งสงบและความแห้งของกระแสอากาศในช่วงเช้าอยู่นะครับ แต่พอตกบ่ายไปเรื่องราวเริ่มเปลี่ยนนะครับพี่น้องความกดอากาศต่ำระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เห็นไหมครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เฮกโตปาสคาลจะ เริ่มไหลเข้ามาแทนที่นะฮะก็เหมือนอะไรครับคล้ายๆสายธารแห่งความร้อนที่ค่อยๆโดดเด่นจนกลายเป็นตัวเอกของซีรีส์นั่นแหละครับ ทำให้อุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นทันทีนะครับพี่น้องเตรียม เตรียมล้างแอร์รอกันได้เลยนะครับตั้งแต่บ่ายพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ต่อมาเมื่อเรามองไปข้างหน้านะครับรันโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม บรรยากาศก็จะยิ่งเข้มข้นนะครับความกดอากาศต่ำหรือมวลอากาศร้อนชื้นที่มาพร้อมกับความกดอากาศต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเฮกโตปาสคาลจะเริ่มไหลเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับเขียวตั้งแต่เช้าเลยอากาศจะร้อนนะฮะแล้วก็ไหลมาแบบไม่ยั้งจนกระทั่งเที่ยงวันถึงบ่ายไปความกดอากาศต่ำก็จะยิ่งเบาขึ้นนะฮะ ลอยตัวสูงขึ้นความดันเฉลี่ยลดลงเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ เป็นแบบนี้เหมือนเป็น pattern ประจำวันเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยพี่น้องดูสีเปลี่ยนไปตลอดเลยครับช่วงบ่ายๆสิ่งที่สำคัญก็คือในแต่ละวันนั้นก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนหรือที่เราเรียกว่า heat low สลับเข้ามาเสริมทับด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าด้วยพื้นดินเนี่ยครับที่มีอากาศร้อนจัดนะฮะแล้วก็มีแสงอาทิตย์ส่องกดทับซ้ำซ้ำไปซ้ำมาจนความร้อนขยายแล้วก็กลายเป็นหย่อมนะครับมันก็จะกลายเป็นหย่อมแบบนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งถ้าดูสีบนแผนที่นะก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับพี่น้องก็โทนออกฟ้าเขียวเข้มเด่นชัดเลยทีเดียวเห็นไหมครับ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับพี่น้องพอรันมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปพี่น้องมองไปทางด้านขวามือบนของแผนที่นะครับ ตามฟอร์มนะครับเราก็จะเห็นการไหลลงมาของมวลอากาศเย็นที่เป็นเหมือนอะไรครับพี่น้องเหมือน ซุปตานะฮะที่จะกลับมาทวงคืนเวทีซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งจะต้องเฝ้าระวังกันให้ดีเนื่องจากบ้านเรานะอากาศร้อนจัดมาหลายวันแล้วการดันขึ้นไปของกระแสอากาศจากเย็นช้อนร้อนชื้น จะทำได้สูงนะครับพี่น้องสูงและแรงกว่าปกตินะฮะ ถัดไปเราก็มาดูการเคลื่อนที่ของลมระดับล่างหรือลมมรสุมในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมกันนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากที่พี่น้องเห็นก็คือแบบจำลอง พื้นกระแสลมนะฮะจะเห็นว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมกระแสลมระดับล่างยังคงมีลักษณะค่อนข้างแปรปรวนด้วย พัดนะโดยการพัดด้วยกำลังอ่อนโดยทั่วไปนะฮะหากดูให้ดีจะพบนะช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์นี้ลมหลักๆที่มีอิทธิพลก็คือลมจมแห้งเย็นนะครับพี่น้อง ที่เขาพัดมาจากทางตะวันตกและก็ตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะก่อนจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางพัดย้อนกลับกลายเป็นลมใต้ ไหลขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ พี่น้องก็สามารถสังเกตทิศทางลมง่ายๆก็ตามลูกศรสีแดงนั่นแหละครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลม ในช่วงนี้นะครับพี่น้องยังไม่มีกำลังแรงเลยนะครับไม่มีกำลังแรงมากนักที่จะผลักดันปัจจัยให้เกิด ปรากฏการณ์อะไรนะฮะสภาพอากาศโดยเฉพาะ ฝนนะฮะจะยกตัวตกได้น้อยเนื่องจากความชื้นที่เข้ามาน้อยนะฮะเพราะกระแสลมต้นทางเป็นลมตะวันตกนั่นเองนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ร้อนอย่างเดียวนะฮะส่วนใหญ่นะฮะแต่เมื่อเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปนะฮะเราจะเห็น การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนั่นก็เพราะว่ามีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมานะฮะส่งผลให้กระแสลมระดับล่างเกิดการเปลี่ยนทิศทางขึ้นนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับพี่น้องทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นอะไรครับไอตัวมวลเนี่ยมันก็เหมือนทำหน้าที่เป็นตัวลากจูงนะครับลากจูงดึงกระแสลมมรสุมให้เปลี่ยนทิศทางได้นะครับ จากเดิมที่พัดมาจากทางทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือและทิศใต้นะก็จะกลายเป็นลมตะวันออกนะฮะที่มีกำลังปานกลางขึ้นไปและส่วนหนึ่งก็จะหอบเอาความชื้นจากทะเลใต้จีนใต้เนี่ยครับเข้ามาปกคลุมพื้นที่บ้านเราแทนที่ด้วยครับ ถัดไปเรามาส่องการพัดพาของกระแสลมระดับบนกันบ้างครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มีนาคมนะฮะ กระแสลมระดับบนมีแบ่งออกเป็นสองสายหลักๆอย่างชัดเจนเห็นไหมครับพี่น้อง สายแรกพี่น้องมองด้านบนนะฮะนั่นก็คือคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งคลื่นกระแสลมนี้ เขาก็มักจะพาความแห้งแล้งและเย็นจากที่ราบสูงหิมาลัยลงมานั่นเองนะครับมีผลต่อสภาพอากาศก็จะทำให้ท้องฟ้าโปร่งนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันแต่มีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองขึ้นได้นะครับบริเวณที่ลมพัดยกนะครับ เหนี่ยวนำอากาศมวล อากาศอุ่นชื้นใกล้ผิวพื้นดินนะขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนั่นเองนะก็ต้องดูวันไหนมันพัดยกบ้างนะครับ สายที่สองก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่ ที่พัดขึ้นไปก็คือพัดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเห็นไหมครับพี่น้องภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกแต่ด้วยกำลังอ่อนจึงจะไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศมากนักครับอาจจะมีเพียงความชื้นเล็กน้อยที่ถูกพัดพาเข้ามา สำหรับภาคใต้ในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลานี้ลมระดับบนแทบไม่มีอิทธิพลต่อสภาพอากาศเลยพี่น้องก็มองง่ายๆตามสเกลพื้นมันจะออกสีน้ำเงินเข้มๆกำลังลมค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็เหมือนลมพักผ่อนไปนั่นแหละครับฝนจึงเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมาจากลมระดับล่างที่หอบความชื้นจากทะเลเข้าไปสอบปะทะกันในพื้นที่เป็นหลักครับ พอเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเห็นไหมครับพี่น้องกระแสลมระดับบนเริ่มเกิดการเปลี่ยนไปโดยลม ตวัดซ้ายเห็นไหมครับตวัดซ้ายหมุนตามเข็มนาฬิกาก่อนเคลื่อนเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาค ทิศทางของลมระดับบนที่เปลี่ยนไปพี่น้องก็ดูได้จากลูกศรสีเหลืองที่ผมทำกำกับไว้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นนะครับพี่น้องจากการเคลื่อนของระบบอากาศที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยทั้งสามแบบจำลองตามที่พี่น้องเห็น ข้างต้นนั้นก็จะส่งผลให้ลักษณะอากาศของประเทศไทยเป็นไปได้ดังนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเช้าสายยัน ยังเย็นเล็กน้อยนะครับยังเย็นอยู่นะครับแต่ช่วงบ่ายอุณหภูมิทะยานสูงนะครับอากาศร้อนขึ้นจาก ความกดอากาศต่ำเริ่มเข้ามาปกคลุมในพื้นที่อย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่พอถัดไปในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมมวลอากาศร้อนและชื้นเข้าปกคลุม พื้นที่ตั้งแต่เช้านะครับอุณหภูมิในช่วงกลางวันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปในบางพื้นที่หรือหลายพื้นที่นะครับ และอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนหรือลมนักเลงได้บางพื้นที่ที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ นะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือฮีทโลปกคลุมนะฮะเมื่อมีกระแสลมระดับล่างพัดความเย็นเข้าเฉือนในบางครั้งในบางจังหวะก็จะเกิดขึ้นได้ ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สำหรับในวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับมีนาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาจากแนวปะทะอากาศ และแนวสอบของลมระดับล่างสองทิศทางก็จะทำให้เกิดพายุ ฤดูร้อนซึ่งต้องเฝ้าระวังกันให้ดีๆนะครับพี่น้องบอกอีกทีนะครับเนื่องจากในหลายวันมีสภาวะอากาศ ร้อนจัดอากาศลอยตัวได้ดียกตัวได้ดีมีแน่ๆครับ พายุฤดูร้อนเนี่ยมีแน่ๆครับแล้วก็มีผลให้การดันขึ้นไปของกระแสอากาศจากแนวปะทะนะ โดยเย็นเข้าไปช้อนก้นอากาศร้อนชื้นเนี่ยมันก็จะยกตัวขึ้นไปแล้วก็ทำได้สูงและก็แรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะฮะ จากนั้นอุณหภูมิเขาก็จะลดลงนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยภาพถัดไปนี้นะครับพี่น้องก็เป็นแบบจำลองคาดหมายอุณหภูมิในประเทศตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเช้าเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดบ่าย สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศานะครับ แล้วก็พอถัดไปหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุดช่วงเช้าปรับขึ้นมานะครับ เป็น สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศานะครับ สิบ กว่าๆนี่จะอยู่ทางภาคตะวันตกของพื้นที่ภาคเหนือนะครับ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมก็จะเย็นต่อเนื่องนะครับ สูงสุดบ่าย สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศา ภาคอีสานนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมอุณหภูมิต่ำสุดเช้าเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา สูงสุดบ่าย ส สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุดช่วงบ่าย สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางนะครับ ยี่สิบสี่ วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเช้าเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา สูงสุดบ่าย สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า สูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพี่น้อง ยี่สิบสี่ วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเช้าเฉลี่ย ยี่สิบหก องศา สูงสุดบ่าย สามสิบแปด องศานะครับ และก็หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาช่วงเช้านะครับ สูงสุดบ่าย สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ยี่สิบสี่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเช้าเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุดบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุดเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบ นะครับ ถึง ยี่สิบหก องศา สูงสุดบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปนะครับ ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ไปดูเพื่อนบ้านมั่งก็ได้ครับพี่น้องลาวตอนบน ยี่สิบสี่ มีนาคมพรุ่งนี้นะครับ ต่ำสุดเช้าเฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา สูงสุดบ่าย ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปนะครับ ต่ำสุดช่วงเช้า สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศา ในขณะที่ลาวตอนใต้นะครับ พรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยพอๆกับภาคอีสานนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา สูงสุดบ่าย สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปต่ำสุดช่วงเช้านะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาครับ และจากโมเดลการยกตัวพาความร้อนของกระแสอากาศแสดงการคาดหมายฝนที่จะตกประจำวันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับพี่น้อง ใน เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ตกได้บางแห่งบางจุดของจังหวัด ระยองและจังหวัดตราดนะครับพี่น้อง ภาคใต้ก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่พี่น้องตกได้บางแห่งในแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลยะลานะครับ และจากโมเดลปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ จากข้อมูลตรงหน้าพี่น้องนี้ถือว่าเป็นแนวทางให้ทุกท่านดูได้เห็นเป็นแนวโน้มของฝนเพื่อวางแผนในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับพี่น้อง แต่ยังไงก็จะต้องติดตามสถานการณ์จริงหรือก่อนหน้างานในพื้นที่เป็นหลักอยู่ดีนะครับ เพราะปัจจัยที่จะส่งผลต่อฝนนั้นเปลี่ยนแปลงตามไหนครับตามตัวแปรหลักๆก็คือกระแสลมมันอาจจะเปลี่ยนได้นะครับโดยเฉพาะกระแสลมระดับบนถ้าเขากลับมาวนตามเข็มนาฬิกาครอบไว้ด้วยสปีดแรงขึ้นเนี่ย ฝนก็จะไม่หนาเม็ดอย่างที่เห็นอย่างในโมเดลคาดการณ์ครับ แต่ตอนนี้เมื่อดูภาพรวมแล้วนะครับพี่น้องทุกอย่างก็ยังคงสอดคล้องนะครับกับระบบอากาศสามตัวแปรหลักๆที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะ เริ่มต้นกันก็คือในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมซึ่งในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวของเมฆฝนไม่มากนะครับพี่น้อง จะวิ่งสะสมไปมาเฉพาะบริเวณใกล้ทะเลซึ่งเป็นต้นทางการเหนี่ยวนำความชื้นจากลมสองระดับที่พัดพาความชื้นจากผิวน้ำขึ้นสู่พื้นดินนะครับ ลมนี้ก็จะยกตัวสูงขึ้นเมื่อเจอกับความร้อนของผิวพื้นนะฮะ ก็จะทำให้เกิดฝนในบางแห่งเป็นบริเวณแคบนะครับพี่น้องตามรูปแบบของฝนนอกฤดูนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกภาคใต้นะฮะรวมถึงภาคกลางอีสานตอนล่างบางส่วน แต่ที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษก็คือพายุฤดูร้อนหรือลมนักเลงนั่นแหละครับพี่น้องเพราะในช่วงนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนนะฮะ หรือเราเรียกว่าฮีทโลปกคลุมอยู่ด้วยนะครับลมร้อนกับความชื้นมาชนกันนะครับแบบนี้โอกาสที่ฝนจะตก แล้วก็มีลมกระโชกนะฮะก็จะมีสูงนะฮะฉะนั้นพี่น้องในพื้นที่ก็อย่าเสี่ยงนะฮะพื้นที่เสี่ยงก็อย่าประมาทนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มเข้าขยับเข้าสู่โหมดใหม่เห็นไหมครับพี่น้องจากแนวปะทะอากาศ ที่เกิดจากการกระทบกันของมวลอากาศร้อนและเย็นนะฮะลำดับการมาของฝนก็จะไล่ไปตามคิว เริ่มจากภาคอีสานนะฮะภาคตะวันออกภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ตอนบนตามสเต็ป โดยเฉพาะบริเวณไหนที่มีแนวสอบของลมสองทิศทางมาบรรจบกันร่วมด้วย หรือที่เขาเรียกว่า convergence zone นะฮะฝนก็จะมีมากกว่าพื้นที่อื่นนะครับ มากกว่าพื้นที่อื่นสักหน่อยนะฮะเพราะว่าลมสองตัวนี้เขาก็จะช่วยดันความชื้นให้ยกตัวสูงขึ้นกว่าเขานั่นเองพี่น้อง ส่วนพี่น้องทางภาคใต้นะครับตอนกลางถึงตอนล่างฝนก็จะเริ่มชุกขึ้นในระยะถัดไปตามฟอร์มครับหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไป ลมมรสุมตะวันออกจะเริ่มพัดแรงขึ้นโดยถูกเหนี่ยวนำให้พัดพาความชื้นเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ทะเลอันดามันนะครับพี่น้องฝนก็จะตกทีขึ้นในระยะ ถัดไปก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับอันนี้หลังวันที่สามสิบเอ็ดไปแล้ว เราก็มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของคลื่นกระแสลมอ่าคลื่นลมในทะเลสักหน่อยนะครับพี่น้องแนวโน้มของคลื่นลม ในช่วงนี้ก็ยังคงขึ้นอยู่กับความเร็วของกระแสลมใกล้ผิวน้ำนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระดับอ่อนถึงปานกลางนะฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม ทะเลทั้งสองฟากข้างนะครับ สองฟากข้างก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยหรืออันดามันตอนบนตอนล่างนะครับ คลื่นจะสูงไม่เกินหนึ่งเมตรแต่หลังจากสิ้นเดือนไปแล้วโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคลื่นจะเริ่มสูงขึ้นตามความแรงของลมมรสุมที่พัดเข้ามานะครับพี่น้องพร้อมกับฝนที่จะตกชุกในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ สวัสดีครับ